พี่น้องครับ จำเสียงแบบนี้ได้บ่ครับ บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่ 555 บ้านหนองใส ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ ผู้สร้างสรรค์เทปคุณภาพ ขอจูงมืออันทรงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสการแสดงผลงานด้านหน้าเวที ของทีมงานเสียงอีสานได้ ณ โอกาสนี้ เชิญครับ นี่แหละครับ เสียงนี้คือสิบ่ได้ยินอีกแล้วเนาะครับ สำหรับพ่อหลอด ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่นกน้อยกับทีมงานเสียงอีสานนะครับ สำหรับพ่อหลอดนะครับ เสียงอีสาน เป็นประมุขผู้ก่อตั้งหมอลำระดับตำนานก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเป็นคู่ชีวิตของแม่นกน้อยอุไรพร เพิ่นก็ได้จากไปอย่างสงบเนาะครับเนาะ ก็ท่ามกลางความโศกเศร้าอาลัยของคนในวงการลูกทุ่งหมอลำ โดยพ่อหลอดนะครับ หรือนายไมยกิจ ฉิมหลวงนะครับ ได้ล้มป่วยหลายโรคนะครับ พ่อก็ได้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ผ่านวิกฤตต้องยื้อลมหายใจหลายครั้งนะครับ ก็มีแม่นกน้อยพร้อมครอบครัวเสียงอีสานนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิด จนสุดท้ายนะครับ พ่อหลอดก็ได้จากไป บ่ทุกข์ทรมานอีกแล้วนะครับ ซึ่งเพจเสียงอีสานนะครับ แม่นกน้อยอุไรพร เพิ่นก็ไว้อาลัยว่า พวกเราลูกหลานชาวหมอลำคณะเสียงอีสาน ขอแสดงความอาลัยรัก และการจากไปของผู้สร้างตำนาน พ่อหลอดเสียงอีสาน พ่อผู้สร้างงาน สร้างอาชีพให้พวกเราได้ทำมาหากิน ได้สืบสานวัฒนธรรมของชาวอีสาน พวกเราขอสัญญาว่า จะพร้อมสู้ และก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราให้เต็มความสามารถ เพื่อให้คุณพ่อจากไปอย่างสงบสุข หลังจากที่เพจนี้นะครับ ที่แม่นกน้อยเพิ่นได้โพสต์ไว้นะครับ ก็มีหมอลำหลายคณะนะครับ ที่มาโพสต์แสดงความอาลัย อย่างเช่นหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับ เพิ่นก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง แล้วก็ร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณพ่อหลอดนะครับ เพิ่นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงอีสาน และคุณแม่นกน้อย แล้วก็บ่ว่าสิเป็นกู่แคนนะครับ ลูกหลานกู่แคน ไทบ้านผู้สร้างศิลป์นะครับ ขอแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณพ่อหลอดครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่นกน้อย แม่นกน้อยนะครับ เพิ่นก็ได้มาโพสต์ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจเพิ่น เพิ่นบอกว่าขอขอบคุณน้ำใจไมตรีที่ทุกท่านนะครับ แสดงความเสียใจ แล้วก็มีมิตรไมตรีจิตที่ดีนะครับ กับพวกเราหมอลำเสียงอีสาน แม่นกน้อยอุไรพรมาโดยตลอดนะครับ เพิ่นก็ว่าขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ สำหรับคณะเสียงอีสานนะครับ ตำนานหมอลำบ่มีวันตายของแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ เพิ่นก็สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยการปรับตัวเข้ากับคนรุ่นใหม่ครับ เน้นความสนุกสนาน แต่ก็ยังรักษาวัฒนธรรมของคนอีสานนะครับ จากมื้อก่อตั้งนะครับ จนถึงมื้อนี้ จากวงดนตรีเล็กๆ มาสู่คณะหมอลำวงใหญ่ที่เคยมีลูกน้องกว่า 600 ชีวิต แม่นกน้อยอุไรพรนะครับ เป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำที่เคียงคู่กับพ่อหลอดมาโดยตลอดนะครับ เพิ่นเว้าถึงตั้งแต่ตอนตั้งวง กับตอนนี้มันเป็นคนละยุค ซึ่งยุคนี้เป็นยุคออนไลน์โซเชียล เราเองก็ต้องเข้าถึงแล้วก็ปรับตัวมาก หากย้อนไปถึงเมื่อก่อนก็เป็นวัฒนธรรมจ๋า แม่เพิ่นก็ว่าหมอลำบ่มีวันตายอย่างแน่นอน บ่ว่าสิเป็นวัยรุ่น นักเรียนนักศึกษาก็เบิ่งได้เบิดนะครับ แล้วก็มาต่อยอด แม่พ่อหลอดนะครับ เพิ่นสิได้จากไป เพิ่นก็สิสืบสานวัฒนธรรมของไทยต่อไปอีกนะครับ ให้ยืนยาวจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ แม่นกน้อยนะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับ บ่ว่าสิเป็นต้องประคองคณะเสียงอีสานเอง แล้วก็ทั้งดูแลพ่อหลอดนะครับ ก็ถือว่าคุณแม่เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเป็นอย่างมากนะครับ บ่ว่าสิอุปสรรคช่วงโควิดนะครับ ถือว่าเป็นวิกฤตของวงการหมอลำ หรือว่าอาชีพต่างๆก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ ซึ่งมันก็มีข้อห้ามนะครับ ที่บ่ให้มีการรวมกลุ่มกันนะครับ เพื่อสิจำกัดโรคโควิด-19 นะครับ ให้อยู่ในขอบเขตที่บ่แพร่กระจาย ซึ่งช่วงนั้นก็ถือว่าร้ายแรงเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าผู้ใดเป็นตอนนั้นยารักษาก็บ่ทันมี ก็เลยเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องจำกัดนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ มันมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนเป็นหมอลำก้าวล้ำตลอดกาลนะครับ เพิ่นบอกว่าบ่หยุดกับที่ สิปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย แล้วก็ร่วมสมัยให้มากที่สุด หมอลำยังคงอยู่คู่อีสานแน่นอน เพราะว่าวัฒนธรรมนี้เป็นแก่นรากเหง้าของคนอีสาน เป็นการถ่ายทอดโดยภาษาอีสาน แล้วก็เครื่องดนตรี เพิ่นว่าเมื่อก่อนยุคพ่อยุคแม่ ยุคปู่ย่าตายาย ยังสืบทอดมาได้ แล้วคนยุคใหม่ที่เก่งทางโซเชียลต่างๆ นะครับ หลากหลาย แม่นกน้อยเพิ่นมองว่า หมอลำบ่มีวันตาย คนรุ่นใหม่ที่สิเก่ง ที่มาสร้างผลงานแล้วก็ต่อยอดต่อไปได้ แม่นกน้อยนะครับ เพิ่นได้เล่าให้ฟังนะครับว่า บางมื้อนะครับ ที่เพิ่นสู้ชีวิตมาได้นะครับ กว่าสิผ่านแต่ละมื้อนะครับ ต้องอดทนนะครับ บางมื้อก็ได้ไปเฝ้าพ่อหลอดอยู่โรงพยาบาล แต่ก็ยังมีงานบางงานที่จ้างไว้นะครับ เพิ่นก็บ่ยอม แม่นกก็ต้องรีบไปนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยากให้แม่นกไปแสดง นี่แหละครับ คุณแม่นกน้อย เพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่นอย่างดีที่สุดนะครับ บ่ว่าสิเป็นการดูแลคุณพ่อหลอด แล้วก็ดูแลในวงในคณะอีกนะครับ อีกหลายร้อยชีวิต ถือว่าแม่เป็นคนที่แข็งแกร่ง สมควรเอาแบบอย่างเป็นอย่างมากนะครับ นี่แหละครับ แม่คือผู้โอบอุ้มลูกทั้งหลายนะครับ ก็ต้องอยากพึ่งพาอาศัยแม่ บ่ว่าสิไผดอกครับ มีปัญหาหยัง คิดฮอดแม่ คิดฮอดพ่อก่อนเสมอนะครับ แต่ว่าคนนะครับ บางคนบ่ได้คิดแบบนั้น บางคนร่ำรวยแล้วนะครับ บ่เคยคิดถึงพ่อแม่นะครับ คนเฮานะครับ ให้นึกถึงความกตัญญูมาก่อนนะครับ อันนั้นนะครับ มันสิเฮ็ดให้เฮาเจริญรุ่งเรืองเองดอกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับ กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ขอให้พ่อหลอดนะครับ ไปสู่สุคตินะครับ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ขอบคุณครับ